มาแล้ว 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 ของอ้วน ของอ้วน มันคืออะไร ของอ้วน ของอ้วน มะม่วงกวน มันคือมะม่วงกวน มันเป็นมะม่วงกวนที่แบบไม่ผสมแป้ง ไม่ผสมน้ำตาลนะ นะ คือคนที่เขากวนขายเขาบอกมาเลยว่าเขาไม่ได้ผสมแป้ง แล้วก็ไม่ได้ผสมน้ำตาล มะม่วงกวน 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 อร่อย โบชิมแล้ว เต็มกล่องเหลือแค่นี้ เวลากินจะเพลินมากเลย มันจะเพลินมากเลย อันนี้เขาก็คือคนไทยอ่ะ พอผลไม้มันออกมาเยอะอ่ะ มัน มัน มันก็กินสุกไม่ทัน คือกินดิบแล้ว กินดิบแล้วก็ต่อมาก็เป็นสุก พอเรากินสุกไม่ทัน คนไทยเราก็จะเอามาแปรรูปนะ เอามาแปรรูป โบก็เลยแบบ เป็นของที่โบชอบอย่างหนึ่ง ก็คือมะม่วงกวน แต่อย่ากินเยอะ มันอ้วน อ้วน มัน มันก็คือ เขาก็จะเอามะม่วงมาขูดเนื้อออก แล้วก็เอาไปปั่นให้เละ เป็นเนื้อเนียนเลย แล้วก็ไปกวน การกวนใช้เวลามากเลย มะม่วงกวนมันก็เลยแพง แพงมาก กิโล กิโลละร้อยสี่สิบครั้งนี้ อ่า น้องที่ออฟฟิศเขา เขาเอามาขาย เขามาขาย เขาเห็นว่าพี่โบ พี่โบชอบ โบชอบกิน มันกินแล้วมันได้อารมณ์อ่ะ อืม มันได้อารมณ์ยังไง ทุกคนก็คงจะได้อารมณ์นี้เหมือนกัน การที่เราจะกินไอ้มะม่วงกวนสักแผ่นนึงเนี่ย มันแบบ มันฟินนะ เวลาเราเคี้ยวเข้าไปอย่างเงี้ย มันเกิดอะไรขึ้น มันติดฟัน <laughs> มันติดฟันอ่ะ อืม แต่ว่าก็ชอบ ผลไม้ไทย เอามาแปรรูป เป็นมะม่วงกวน แต่อย่ากินเยอะนะ มันอ้วน ถึงแม้มันไม่ผสมแป้ง ไม่ผสมน้ำตาลก็จริง แต่มันอ้วนนะ มันอ้วนเนี่ย เพลินอ่ะ นั่งกินนี่คือ กินเพลิน กินไปติดฟันไปแคะฟันไปน่าเกลียด <laughs> แต่โบก็ชอบกิน โบชอบกินมะม่วงกวนมากอ่ะ อืม แต่อย่ากินเยอะนะ มันจะอ้วน <laughs> อ้วนแล้วมันก็จะดูไม่ดีนะ กว่าจะลดความอ้วนได้มันยาก แต่การเพิ่มความอ้วนน่ะ มันง่ายมากเลย มะม่วงกวน อร่อย